ท่องยุทธภพโดยขุนน้ำหมึก กรุยทางกลับบ้าน จับตาสามฉากทัศน์เพื่อไทยจะเล่นเหลี่ยมไหนไม่มีส้มในสมการเป็นไปตามคาดหมายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกล เจอแผนสกัดดาวรุ่งสองยกแบบจุกๆในวันเดียวกันยกแรกศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์รับคำร้องกกต.กรณีพิธาถือหุ้นไอทีวีและสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สส ยกสองที่ประชุมรัฐสภาลงมติเสียงข้างมากว่าการเสนอชื่อพิธาขัดกับข้อบังคับการประชุมข้อ สี่สิบเอ็ด จึงเสนอชื่อพิธาซ้ำไม่ได้ในสมัยประชุมนี้พิธาได้สื่อสารถึงประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียมีความตอนหนึ่งว่าเป็นที่ชัดเจนแล้วในระบบปัจจุบันชนะความไว้วางใจจากประชาชนไม่เพียงพอที่จะบริหารประเทศชาติต้องขออนุมัติจากวุฒิสภาก่อนเผลอๆไม่พอที่จะเสนอชื่อเป็นครั้งที่สองด้วยซ้ำไป สิ่งที่เกิดขึ้นกับพิธาเหมือนการฉายหนังม้วนเดิมตอนที่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและพรรคอนาคตใหม่เผชิญแรงกดดันจากรัฐพันลึกถ้าจำกันได้ปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการพรรคก้าวหน้าเคยส่งสัญญาณว่าประธานสภาต้องเป็นของพรรคก้าวไกลจนทำให้อดิศรเพียงเกตต้องออกมาตอบโต้แรงๆว่าสามเณรอยากเป็นเจ้าอาวาสหลังสวรวมหัวกับสสพรรคขั้วหนึ่งร้อยแปดสิบแปดปิดสวิตช์พิธาหมดโอกาสจะเป็นนายกปิยบุตรแสงกนกกุลจึงได้โพสต์ Facebook ว่าจึงได้โพสต์ Facebook ว่า หากปฏิพัฒน์เป็นประธานรัฐสภามั่นใจว่าจะกล้าใช้อำนาจประธานยืนยันว่าการเสนอชื่อนายกไม่ใช่ญัตติหรือต่อให้ลากไปเป็นญัตติด้วยซ้ำก็มีข้อยกเว้นในข้อ สี่สิบเอ็ด ตอนท้ายว่าเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปทำให้เสนอซ้ำได้ดังที่ทราบกันเพื่อไทยเล่นเกมยื้อไม่เจรจาเรื่องตำแหน่งประธานสภาจนใกล้จะมีรัฐพิธีเปิดประชุมจึงเริ่มเจรจากับพรรคก้าวไกลก่อนวันเจรจาครั้งสุดท้ายสสเพื่อไทยดาหน้ามาถล่มก้าวไกลเรื่องจะยึดประธานสภาและนายกรัฐมนตรีพร้อมแสดงท่าทีแข็งกร้าวถึงขั้นจะแตกหักในที่สุดเพื่อไทยเสนอวิธีการประนีประนอมด้วยการโยนชื่อวันมูฮัมหมัดนอมทาให้ก้าวไกลพิจารณาและได้ข้อสรุปร่วมกันว่าเป็นประธานสภาคนกลางจากพรรคประชาชาติ เกมนี้นักสังเกตการณ์ทางการเมืองมองว่าก้าวไกลแพ้เหลี่ยมคูเพื่อไทยเพราะใครๆก็รู้ว่าวันนอนั้นเป็นสายตรงทักษิณชินวัตรเมื่อพิธาไม่อยู่ในสมการเลือกนายกวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาได้แจ้งว่าจะมีการประชุมเพื่อโหวตนายกรัฐมนตรีในครั้งถัดไปวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ ฉากทัศน์การเมืองที่น่าสนใจจึงเหลืออยู่สามทางเลือกซึ่งพรรคเพื่อไทยจะเป็นตัวกำหนดเกณฑ์ชิงเก้าอี้นายก ฉากทัศน์แรกขั้วแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลยังจับมือกันเหนียวแน่นเสนอชื่อเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกเข้าโหวตในที่ประชุมรัฐสภาโอกาสที่จะได้เสียงครบ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงคงยากเพราะติดเงื่อนไขหลักคือมีพรรคก้าวไกลอยู่ร่วมขั้วรัฐบาลซึ่งสวส่วนใหญ่และขั้วพรรค หนึ่ง ร้อยแปดสิบแปด เสียงประกาศชัดไม่เอาก้าวไกล ฉากทัศน์ที่สองสลับชื่อจากเศรษฐามาเสนอ อุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตร ซึ่งแกนนำเพื่อไทยอาจเจรจาดึงพรรคประชาธิปัตย์ ยี่สิบห้า เสียง พรรคชาติไทยพัฒนา สิบ เสียง รวม สามสิบห้า เสียง และหาเสียงสวเพิ่มอีกไม่มากนัก ก็จะผ่านไปได้ แต่ฉากทัศน์นี้หากแพทองธารไม่สลัดก้าวไกลทิ้งก็ไปต่อยาก เพราะเงื่อนไขของประชาธิปัตย์และชาติไทยพัฒนาไม่เอาก้าวไกลอยู่แล้ว ฉากทัศน์ที่สามเพื่อไทยตัดขาดก้าวไกล จับขั้วจัดตั้งรัฐบาลใหม่ โดยนำ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียงของตัวเองไปผนึกกับฝั่ง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียง จะได้ขั้วรัฐบาล สามร้อยยี่สิบเก้า เสียง ซึ่งต้องการสวอีกเพียง สี่สิบเจ็ด เสียงเท่านั้น สำหรับฉากทัศน์นี้เพื่อไทยมีราคาที่ต้องจ่ายสูงมาก สุ่มเสี่ยงพรรคแตกและสูญเสียความรักความศรัทธาจากแฟนคลับจำนวนมาก แต่นักวิเคราะห์การเมืองส่วนใหญ่เชื่อว่า ฉากทัศน์ที่สามมีโอกาสเกิดขึ้นสูง เพราะทักษิณต้องการกลับบ้าน